มาด้านบนเวทีเลยค่ะ ขอสิบท่านนะคะ
ขอทีมงานทีมงานช่วยดูสิบท่านนะครับทีมงานช่วยดู
สิบท่านนะคะ นี่จะเป็น lucky fan เลยนะคะ
มาครับ
ที่จะได้มาร่วมกิจกรรมและกระทบไหล่น้องเข้ม
ได้ถ่ายรูปด้วยนะ
ถ่ายรูปด้วยนะใกล้ๆโอ้โห
มาแล้วครับ สิบท่าน
ขึ้นมาไหมลูก ขึ้นมาไหม ขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
เอาครับ อันนี้เอามาเอามาให้พี่เข้มเหรอ
อ่ะเด็กๆยังไม่ได้เนาะโอเค ให้พี่เข้มเหรอลูก ว้าวน่ารักมาก
มาเลยครับ อ่ะตอนนี้ขยับมาใกล้ๆผมขอนับจำนวนนิดนึงนะครับหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้า หกแล้ว
โอเคหกท่านเหลืออีกสี่ท่าน
เจ็ดแปด เก้า สิบอีกสองท่านครบแล้วนะครับอ่ะตอนนี้ครบแล้ว
ได้ไหมคะ
อ่าโอเคขอแค่แค่นี้ก่อนนะครับขอทีมงานช่วยนับหน่อย
ครบไหมคะครบไหมคะครบหรือยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบแล้วค่ะสิบท่านนะคะ
หนึ่ง โอเคอ่ะ สิบท่านครับเข้าแถวเรียงหน้ากระดานตรงกลางเวทีก่อน
อยู่ตรงกลางเลยค่ะนี่คือจุด center อยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงกลางก่อนนี่คือผู้โชคดีนะครับตัวเองมานี่สิลูก <laughs> ตัวเดินไปไหนครับตามคุณเข้มเลย
ขยับไปฝั่งนู้นก่อนค่ะแบ่งขยับทอดแทนไปหน่อยอ่า
อ่ะ ขยับขยับคอนแทคมาตอนนี้ครับโค้ชมาใกล้พิธีกรชายอ่า
ภาษาเมืองคือเรียกทอดแทนคุณเข้มเข้าใจฟังออกไหมคะถอดแทนคืออะไร
ครับ
ภาษาเหนือคือขยับไปใกล้ๆถอดแทนมาพูดสิคะ
ต้องบอกว่าไงนะฮะ ถัดแท็ด
<laughs> อุ้ยสำเนียงได้
สำเนียงได้เป๊ะด้วยนะคะ
สำเนียงได้ อย่างนี้มาเป็นลูกเขยคนเหนือได้
ครับ ช่วยช่วยถัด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 หน่อยครับ
ถอดแทน
ขยับเยอะๆหน่อย
เออแถดแถดแบบว่ารัวเลยนะตอนนี้อ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
ตอนนี้สิบท่านมาแล้วนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตอธิบายกติกากันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสิบท่านเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มสองทีมด้วยกันนะครับแต่ละทีมจะต้องช่วยกันทำท่าทำทางใบ้คำโดยที่ทีมงานของเราจะมีใบคำให้สองชุด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เราจะเปิดให้ดูแล้วผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องทำท่าทางพูดได้แต่ห้ามพูด
ค่ะ พูดได้
คำใดที่อยู่ในใบคำ
ห้ามพูด keyword นะคะ
ใช่สมมติว่ามีคำ
อ่า
อ่า
บอกว่า นกเป็ดน้ำ
อ่ะ
เราจะทำท่าอย่างนี้ได้ จิ๊บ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 ได้
แต่ห้ามพูดคำว่า
แต่บอกนกอะนกเออมาได้ละถ้าอู้คำว่านกคือ
เออไม่ได้
อ่า
ฟาวทันทีนะครับทำท่าอะไรก็ได้ทำทางอะไรก็ได้นะครับ
อ่า เป็นการใบ้คำใบ้ท่า
ใช่ซึ่งเราจะต้องทำท่าใบ้ให้คุณเข้มทาย
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าเข้าใจไหมครับแต่ละทีมจะมีเวลาเพียงแค่ทีมละสองนาทีเท่านั้น
ใช่
นะครับเข้าใจไหมครับ
เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นฝั่งละห้าแล้วกันค่ะอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวจะแบ่งให้อ่ะตอนนี้นับ
โอเค
นะ
หนึ่ง สองครับผม เออหนึ่งสองจ้ะสาม
หนึ่งสองแม่
เออ
มาแล้วหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่แม่เอาใหม่
นับหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง you understand okay good อ่ะเริ่ม one
หนึ่งสอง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 อ่า
เอาละครับผู้ที่นับหนึ่งอยู่ฝั่งนี้และผู้ที่นับสองอยู่ฝั่งนู้นเลย
มาเลยค่ะ
เอาละครับ หนึ่งกับสองและนี่คือทีมเวิร์กของเรานะครับและนี่คือทีมเวิร์กของเรานะครับให้
อ่า
ครับ
ทีมงานได้เตรียมอุปกรณ์กันก่อน
เราจะให้ทีมที่นับหนึ่งนะคะฝั่งนี้เริ่มเล่นก่อนแล้วกันนะคะแต่ว่าแต่ละทีมเนี่ยจะต้องมาอยู่ฝั่งนี้
ได้เลยนะครับ คุณเข้ม คุณเข้มอยู่ด้านนี้นะครับคุณเข้มอยู่ด้านนี้อ่าด้านนู้นเดี๋ยวเขาต้องทำท่าทาง
คุณเข้มอยู่ด้านนี้นะคะ อ่า ใช
อ๋อครั่บ
ถามก่อนคุณเข้มพร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
พร้อพร้อมมากเลยครับ
พร้อมนะตื่นแล้วเนาะ
นี่
เอ้ารวมกันหมดแล้ว
ไม่รวมไม่รวมทีมงานช่วยดูทีมงานช่วย
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ทีมงานช่วยดูนะคะ
ดู อ่ะทีมหนึ่งใช่ไหมครับอ่ะทีมหนึ่ง standby ตรงนี้เลย
ทีมหนึ่ง standby ยืนเรียงแถวนะคะเข้าแถว
ให้ อ่าเดี๋ยวก่อน
นี่เลยคุณแม่
เราเราสะดวกถอดแมสไหมครับเผื่อว่าจะทำท่าทำทางแล้วปิดแมสน่าจะไม่เห็นนะครับ
ใช่ อ่า
อ่าสะดวกไหมครับอ่าโอเคเอาล่ะ
ทำท่าทำทางได้ตามฟรีสไตล์เลยนะคะ
ใครจะเป็นคนที่หนึ่งครับเข้าแถวเลยนะครับแถวตอนลึกเลยครับ
คนแรกคือใครคะ นี่ค่ะ ด้านหน้านี้เลยคนแรกคนแรกใครคะ
อ่าเลยครับ
คนแรก
เพื่อทีมนะครับเพื่อทีม
มาเลยค่ะ
ครับ
ต่อแถวได้เลยต่อแถวได้เลย
มาเลย แต่ละท่านจะมีเวลาแค่สองนาทีเท่านั้นนะคะ
ไม่ไม่ใช่แต่ละท่านครับทีมนี้ทีมนี้มีเวลาสองนาทีอ่านะครับ
ทั้งหมดเลยทั้งทีมเลย อ่า
ใบเสร็จปุ๊บ
ไปเสร็จแล้ว
วิ่งไปต่อแถว
วิ่งไปต่อแถว
ให้คนต่อไปทายต่อนะครับเอาล่ะส่วนคุณเข้ม
อ่า ค่ะ ตอนนี้หมวดหมู่ของเรานะคะจะมีสองหมวดให้ทีมแรกเนี่ยเลือกก่อนว่าจะได้หมวดหมู่ของอะไร
หยิบมาแล้วเอาล่ะ
อ่ะหยิบมาแล้ว หยิบมาแล้วหมวดหมู่นี้จะเป็นหมวดหิวกินอะไรดีนี่เลย
อ่
เอา
อ่
า
ล่ะ
าซึ่งต้องบอกว่า keyword ของเราจะอยู่ในซองนี้นะคะมาทีมงานเปิดค่ะ
เอาล่ะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพูดได้แต่ห้ามพูดคำใดคำหนึ่งที่มีอยู่ในป้าย
ในมี keyword อ่า
ใบคำของเราแสดงท่าทางได้กระโดดโลดเต้นได้ตีลังกาได้นะคุณพี่โอเคนะครับทำยังไงก็ได้ให้คุณเข้มรู้ว่าใบคำที่เราได้คืออะไร
ใช่ค่ะ
กับกรณีที่เราไม่มั่นใจกับคำนี้สามารถบอกว่าข้ามได้เราจะเปลี่ยนใบคำเพราะว่าในหนึ่งชุดมีทั้งหมด
ข้ามได้ ค่ะ ยี่สิบใบ
ยี่สิบใบคำนะครับสลับไปได้เรื่อยๆ
อ่า
ค่ะ
นะครับหรือ
ถ้าคุณแม่ไม่ได้วิ่งไปข้างหลังเลยนะให้คนที่สองต่อเลยไวๆอ่า
ใช่ ให้คนต่อไปทายได้เลยนะครับเอาล่ะทางฝั่งผู้ร่วมกิจกรรมพร้อมไหมครับ
พร้อมนะคะทีมนี้พร้อมนะโอเค
พร้อมแล้วนะครับ คุณเข้มพร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อม
พร้อม
พร้อม
เลยครับ
นะคะ
นะครับเอาล่ะ
พร้อมเลย
ตอนนี้คุณเข้มยืนโดดเดี่ยวเดียวดายมากเลยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวรอรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะให้สัญญาณจับเวลานะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนาฬิกาจับเวลาพร้อมไหมครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้วนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณเริ่มจับเวลาครับไป
คำแรกค่ะ อ่า
เดี๋ยวนะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
เวลาเวลาทำไม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้หมดอะไรนะ
หมวดอาหารการกินแล้วกันเป็นหมวดอาหารการกินใช่
อาหารการกิน
อาหารการกิน
มีร้องไห้มีขู่ด้วย
อ่ะคุณเข้มต้องคิดเองแล้วล่ะ
ใช่ อ่ะคุณคุณแค่คิดเองคุณแค่คิดเอง
เราจะไม่บอกอะไรมากกว่านี้ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห มีด้าม มีด้ามมาช่วยอ่ะดูสิ
เดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องจับเวลาใหม่นะ
อ๋อ อ่ะ
เมื่อเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำเมื่อ
เปลี่ยนคำเลยเปลี่ยนคำเลย
เดี๋ยวนะด้ามขาด้าม
สักครู่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขาขออนุญาตอย่าช่วยนะ
คือผู้เอ่อ โหมดอาหารเปิดมาร้องไห้
อ่า
เออ อาจจะบอกว่าส้มตำเผ็ดมากทานแล้วร้องไห้
อ่า
อ่ะมา
อะไรแบบนี้
อ่าได้มา
อ่ะตอนนี้ไม่ให้หยุดแล้วนะ
ได้แล้วเอาเอาจริงแล้วขอจริง
ห้ามหยุดแล้วนะเข้าใจแล้วนะครับ
ให้ด้อมช่วยได้ไหมด้อมช่วยได้ไหม
ผมขอโทษครับ
ด้อมด้อมอย่าเพิ่งช่วยอย่าเพิ่งช่วย
อ่ะด้อมอย่าเพิ่งช่วยนะ
อย่าเพิ่งช่วยนะอย่าเพิ่งช่วย
สุมาเตอร์สุมาเตอร์แม่สุมาเตอร์
สุมาเตอร์เลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่
เรา
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
อ่ะใหม่นะ
ครับ
คุณแม่พร้อมนะ
ขอใหม่อีกรอบหนึ่งครับแม่ครับสุมาเตอร์สุมาเตอร์
เตรียมจับเวลานะครับ
เอาอันเดิมไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่คุณแม่
คิดออกแล้วไง
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาเอาอันเดิมอันเดิมก็ได้อันเดิมก็ได้
โอ้ โอ้ไม่ได้แล้ว
อันเดิมมาอันเดิมมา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 
อันเดิมมาก่อนอันเดิมมาก่อน
ก็กว่าจะคิดท่านั้นออกมันก็ไม่ง่ายนะ
อันเดิมมาก่อนอันเดิม
ผม
แม่บอกรีบๆหน่อยแม่ปวดฉี่แล้ว
มาก่อน
เอาแล้ว
อ่าอันเดิมอันเดิมอันเดิมถือว่าเมื่อสักครู่นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรากำลัง
โอ้
ไม่มีอะไรใดๆ
จะเริ่มต้นใหม่
ขอโทษครับ
อ่ะ พร้อมนะครับ
ผมขอโอกาสอีกรอบหนึ่งครับ
พร้อมนะครับ
ทีมงานพร้อมนะ
พร้อมครับพร้อมครับ
ทีมจับเวลาพร้อมถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณเริ่มจับเวลา
เริ่มค่ะ
เข้าไปในป่าเจอ
อ่า
เสือเอาเสือเสือ
เดี๋ยวก่อนคุณแม่ยังไม่หมดยังไม่หมด
เสือ เออเสือขี้แงเอา อ๋อเสือร้องไห้เสือร้องไห้โอเค
โอเคค่ะโอเคไปเลย
ได้ไปแล้วนะครับหนึ่งคำ
โอ้โห เอายัง
ที่ที่
ข้าม
ครับ
เรากิน
ครับไปต่อไป
โอเคต่อไปเลย อุดอุดเหรออ่ะมีเขาอุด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 
อุดอุด จีนใช่ไหมจีนจีนหมูใช่ไหม
ทำอะไรนี่เขาทำอะไรเขาทำอะไร
หมูผัด
เขาทำอะไรตอนนี้เขาทำอะไรเขากำลัง
โอ้หมู
เขาพวกเขาพวกเขา
หมูคั่วกิ้งคั่วกิ้งหมูหมูไม่มีหมูมีหมูไหม
มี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 
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะ
อ่ะ
คำว่าหมูครับ
อ่ะมีคำว่าหมู
หมูหมูผัด หมูผัด
สลับคนอื่นได้นะสลับคนอื่นสลับคนอื่นมา
สลับคนอื่นได้อ่ะข้ามข้ามข้าม ต่อไปเลยค่ะ
กินตอนเช้าเป๊กฟาด
อันนี้คนไทยคนไทยคนไทย อาหารเช้าอาหารเช้าของคนไทย
ไข่ดาวทอดไข่
เม็ดเม็ดเม็ดสีขาวขาว
เม็ดเม็ดสีขาวขาว
อะไรคะที่กินทุกวันกินทุกวันอ่ะ
กินน้ำเต้าหู้เหรอครับ
โปรตีนโปรตีน
เม็ดเขาอะไรอ่ะ ข้าวเหรอ
อ่าข้าวอะไรคะ
ข้าวผัดข้าวมันไก่ ที่มีข้าวต้ม
อ่าถูกต้องครับครับต้องถูกต้องเลยครับ
โอเคถูกต้อง ไปเลยต่อค่ะ เอาผ่านค่ะ เอาข้ามค่ะ
เส้นเส้นก๋วยเตี๋ยว
อ่าถูกต้อง